มาค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือสาวท่านนี้ เธอถามเข้ามาว่าตอนนี้เธอคบกับหนุ่มอเมริกานะคะ คุยด้วยกันได้ 3 วันเขาส่งเงินมาให้ครั้งแรก 64,000 บาทนะคะ ครั้งต่อมา 12,000 บาท โดยไม่ได้เอ่ยปากขอเลยนะคะ และอยู่มาไม่นานเขาก็โอนมาซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้าน เขาบอกว่าเขาจะเกษียณปีหน้าในเดือนกรกฎา แต่เขาโอนมาซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านเป็นเงินจำนวน 400,000 บาท และหนูก็ได้นำเงินจำนวนนี้นะคะไปซื้อที่ดินแล้ว ในตอนนี้เขาบอกว่า จะมาหาเดือนมิถุนายนปีนี้ แต่หนูก็แปลกใจว่าทำไมยังไม่เจอตัวกัน เขาก็โอนเงินมาเยอะแยะมากมาย พอดีมาดูคลิปหนูก็เลยนึกกลัวว่าเพราะว่าเขาจะทำวีซ่าให้ไปหาเขาที่อเมริกานะคะ ขอคำแนะนำด้วย เพราะว่าจะไปดีไหม เขาอยู่กับหลานชายอายุ 42 ปี หนูคิดไปต่างๆนานากลัว จะเป็นเหมือนในคลิป เพราะเขาเอาโอนเงินมาเยอะมาก ยอมรับว่ากล้าๆกลัวๆก็คือ น้องก็กลัวว่าจะโดน พาไปหลอกขายหรือใดๆนะคะ คือถ้าสมมุติว่าน้องกลัว ก็ให้เขามาหาที่เมืองไทยก่อนนะคะ เห็นน้องบอกว่าเขาจะมาหาเดือนมิถุนายนนะคะ มาแล้วก็ค่อยทำวีซ่าไปหาเขาที่นู่น เพราะว่าการทำวีซ่า ไปอเมริกา ประเทศนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ เขาไม่พาน้องไปขายแน่นอนนะคะ ในการทำวีซ่าน้องก็ก๊อปปี้พาสปอร์ตของเขาไว้นะคะ เมืองที่เขาอยู่ประเทศที่เมืองรัฐที่เขาอยู่นะคะ แล้วก็ บ้านเลขที่นะคะ เอาไว้ให้ทางครอบครัวที่เมืองไทย รู้นะคะว่าเราจะไปกับผู้ชายคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่ประเทศนี้อยู่รัฐนี้ บ้านเลขที่นี้เบอร์โทรนี้นะคะไว้ แล้วถ้าน้องไปถึงที่ประเทศนั้นน้องเก็บพาสปอร์ตไว้กับตัวเลย แล้วก็หาเบอร์ฉุกเฉินคือเบอร์ ของอเมริกาเบอร์ตำรวจคือ911นะคะ ก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยนะคะ บางคนและหลายคนที่ฝรั่งเขา รู้จักนะคะแค่วันสองวันเขาก็โอนเงินให้นะคะ มันน้อยรายมากที่เขาจะโอนเงินถือว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ ที่ ครั้งแรกที่คุยกันเขาก็โอนมา 64,000 บาทนะคะ ครั้งที่สองก็ 12,000 บาทนะคะ จากนั้นก็โอนมาซื้อที่ดิน 400,000 บาท การที่โอนมาซื้อที่ดินก็คงเป็นการพูดคุยที่น้องกับเขาพูดคุยกันในเรื่องการจะซื้อที่ดิน แล้วก็มาสร้างบ้านแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันป้าแก้วคิดว่าคงจะพูดถึงเรื่องอนาคตนะคะ บางคนบางคู่ก็พูดถึงเรื่องอนาคตไว้ ดังนั้นอย่าเพิ่งกลัวนะคะ ให้เขาบินมาหาเราก่อนดีที่สุดนะคะ